สวัสดีค่ะสมาชิกนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคอำเภอนาทวีนะคะวันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ เก้า มิถุนายนนะคะ สวัสดีค่ะน้อง
ครับ
พี่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะน้องชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผม ชื่อแบงค์ครับ
น้องเบ้งมาจากใครขนไหนคะ
ซอสมบูรณ์ครับ
สอสมบูรณ์นะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะน้อง
ยาลา ชื่อขาวจอมขวัญ
โขข้าวจอมขวัญหรือเจ้าลูกเบอร์นะคะ
ลูกลูกเบอร์
ลูกเบอร์อายุกี่ปีคะน้อง
ห้าปีครับ
ห้าปีเขาเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหม
ไม่ทราบเมื่อ
ไม่ทราบนะคะชนมากี่ครั้งละคะ
เช่นครั้งเดียวครับ
หนึ่งครั้งชนะได้มา
นาทีนาทวีครับ
ชนะที่นาทวีนี้เลยกี่นาทีคะน้องตอนนั้น
แป๊บเดียวครับ
ชนะพงมานะคะเนื้อว่างล่าสุดว่าน้องมากี่นาที
ยี่สิบนาทีครับ
ยี่สิบนาทีวิชาทางชนน้องเข้าประเภทไหนคะ
แท่งอย่างเดียวครับ
แทงอย่างเดียวตัวนี้นะคะแทงอย่างเดียวไม่เกี่ยวลูกใครตัวนี้นะ
ครับผม
เดินวัวกันวันกิโลนี้
หกโลครับ
หกโลไปกับเริ่มเบาเริ่มพ่อนบางอย่าง
เริ่มเบาแล้วครับ
เริ่มเบาแล้วรอบนี้พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบครับ
ตอนนี้เก้าสิบอีกสิบเปอร์เซ็นต์ท้ายเลยวันชนกันนะคะให้ฝากถึง
ครับ
เอฟ ซี หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะน้องเบ้
ก็มาเชียร์ลูกเบอร์กันเย็นๆนะครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี่มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะ ที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอคือโคข้าวจอมขวัญหรือลูกเบอร์พบกับโคแดง ทามธนชัยนะคะ หรือไอเบ้งนะคะ คุณที่ทำการชนเป็นคู่เอกคู่ที่ห้าของรายการนะคะชิงเงินรางวัลกันที่สามแสนสองหมื่นบาทนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลรับขายค่ะน้องขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ